ซอสสูตรนี้ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิมครับ ไม่ต้องเอาไปคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวก่อน ก็เลยเหมาะมากที่จะทำใส่ขวดเอาไปขายได้เลย ลูกค้าซื้อไปแล้วคลุกเส้นได้เลยไม่ต้องยุ่งยากครับ ผมก็เลยได้ทดลองเอาซอสสูตรนี้ ไปทำแจกโรงทานงานกฐินประจำปีนี้ด้วย ผลตอบรับดีมากครับทำไปสามร้อยกว่ากล่อง ปรากฏว่าทำไม่ทันเลยครับ ทั้งที่ในงานมีก๋วยเตี๋ยวแห้งไปแจกด้วยกันหลายเจ้า น่าจะเพราะว่าช่วงนี้กำลังฮิตกัน แต่ว่าที่ร้านของเราคนต่อคิวยาวมากๆครับ หลายๆคนที่ได้ลองชิมแล้ว ก็ต้องกลับมาขอต่อคิวซ้ำอีก เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ ดังนั้นใครอยากจะได้สูตรนี้เอาไปไว้ทำโรงทานแจกงานกฐินหรืองานบุญต่างๆ หรือแม้แต่อยากจะนำไปทำขาย ก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยครับ ซึ่งผมจะเพิ่มซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรใหม่นี้ เป็นซอสชนิดที่ห้าที่จะเพิ่มให้กับนักเรียนฟรีเลยครับ เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ อันดับแรกเรามาเจียวกระเทียมเจียวกันก่อนเลยนะครับ เวลาเจียวกระเทียมเนี่ยอย่าใช้น้ำมันร้อนนะครับ เราสามารถใส่กระเทียมลงไป ใช้ไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยเพิ่มเป็นไฟกลางครับ พอกระเทียมขอบเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้มันเหลืองกรอบในกระทะนะครับ เพราะว่าเมื่อตักขึ้นมาแล้วมันจะมาสุกต่อข้างบนอีก แล้วก็ห้ามตักกระเทียมเอาไว้ในน้ำมันที่ยังร้อนๆอยู่นะครับ ต้องตักแยกจากกันก่อนครับ ถ้าต้องการเอามารวมกันก็ต้องรอให้น้ำมันเย็นก่อน แล้วค่อยเอากระเทียมที่เจียวไว้มาใส่ทีหลังครับ ถ้าใส่รวมกันเอาไว้เลย จะทำให้กระเทียมไหม้ครับ เราจะมาทำน้ำซอสกันก่อนเลยนะครับ ใส่น้ำมันพืช ซอสพริก ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ผงชูรส ซีอิ๊วหวาน เคี่ยวไปจนกว่าตัวน้ำตาลมะพร้าวจะละลาย พอน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้ว ให้เราใส่น้ำส้มสายชูนะครับ ปรุงรสชาติด้วยพริกป่น ตัดสีสันด้วยซีอิ๊วดำอีกนิดนึงนะครับ ซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วหวานนี่คนละอย่างกันนะ ถ้าเกิดใครอยากได้เผ็ดมากก็สามารถเพิ่มพริกป่นได้เลยนะครับ อันนี้เราทำเป็นแบบกลางๆ เพราะว่าเราจะไปทำแจกงานกฐินนะ ก็จะมีเด็กๆนะครับมาทานด้วย เพราะฉะนั้นเลยเลยไม่เน้นเผ็ดนะครับ
Okay.
แล้วเราก็จะใส่เหล้าจีนลงไปนะครับ พอตัวซอสของเราเริ่มเดือดเราก็จะปิดไฟนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าตามลงไปนะครับ คนให้เข้ากันตั้งไฟจนเดือด พอเดือดแล้วเราก็จะปิดไฟเราค่อยใส่น้ำมันงาทีหลังนะครับ พอเริ่มเดือดประมาณนี้นะครับ อย่าให้เดือดพล่านนะครับ เราก็จะปิดแก๊สได้เลยครับ พอปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่น้ำมันงาลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ พอเราคนเข้ากันเสร็จแล้วทีนี้เราก็พักไว้ให้เย็นตัวลงแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ ในส่วนของเส้นนะครับเทคนิคในการลวกเส้นเล็กที่จะทำให้ไม่ติดกันเป็นก้อน เมื่อลวกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรีบเอาเส้นมาน็อกน้ำเย็นนะครับ เราจะน็อกน้ำเย็นไว้ประมาณสองนาทีเพื่อให้เส้นอิ่มน้ำเข้าไปด้วยซึ่งตัวน้ำที่นำมาใช้น็อกเนี่ยเราต้องทำสองอย่างนับเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับสิ่งแรกก็คือเราจะหยดน้ำมันพืชลงไปในน้ำประมาณสองช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งกะละมังนะครับซึ่งน้ำหนึ่งกะละมังเนี่ยควรจะมากกว่าห้าลิตรนะครับส่วนที่สองที่ต้องทำก็คือน้ำจะต้องเย็นอยู่เสมอต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆถ้าน้ำมันเริ่มขุ่นก็แสดงว่าแป้งที่อยู่ในเส้นมันละลายออกมาอยู่ในน้ำเยอะแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนไอ้แป้งตัวนั้นก็จะย้อนกลับมาจับที่เส้นทำให้เส้นเกาะกันเป็นก้อนได้นะครับ ดังนั้นต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำนะครับและต้องคอยดูว่าน้ำยังเย็นอยู่เสมอเพราะถ้าน้ำมันไม่เย็นเลยก็จะทำให้เส้นไม่ตึงเส้นยังมีความอุ่นอยู่มันก็จะเกาะกันเป็นก้อนแล้วก็จะเละแล้วก็จะแฉะครับเวลาเอาไปคลุกกับซอสเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอร่อยครับแล้วก็จะเกาะกันเป็นก้อนด้วยพอเราน็อกน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะสะบัดน้ำออกนิดนึงนะครับให้น้ำส่วนเกินมันหยุดออกไปและไม่ควรพักนานเกินไปนะครับถ้าจะให้ดีไม่ควรพักเกินห้านาทีแต่ไม่ควรน้อยกว่าสองนาทีนะครับเพราะว่าพักน้อยเกินไปน้ำยังอยู่ในเส้นมากเกินไปจะทำให้ไม่ค่อยดูดซอสเข้าไปแล้วก็จะทำให้ซอสเนี่ยไม่ชุ่มฉ่ำเข้าไปในเส้นรสชาติเส้นก็จะจืดชืดครับแต่ว่าเส้นแต่ละยี่ห้อก็จะให้ผลแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้เส้นคนละยี่ห้อกับผมเนี่ยลองทดสอบดูด้วยนะครับว่าควรจะพักเส้นกี่นาทีเส้นถึงจะไม่แฉะเกินไปและก็จะไม่แห้งเกินไปครับหลังจากที่พักเส้นเสร็จแล้วเราก็รีบเอาน้ำซอสมาคลุกได้เลยนะครับ
อันนี้คือเส้นที่ ลวกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นแล้วนะ ก็น็อกน้ำเย็นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ ก็จะเห็นว่ามันติดกันแบบพอสมควรนะ เพราะว่าเราไม่ได้คลุกน้ำมันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสูตรเนี้ยเราได้ใส่น้ำมันลงไปในน้ำหมักแล้วนะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็คลุกเลยนะคะ ซึ่งปริมาณว่าต่อเส้นหนึ่งกิโลเนี่ยจะใส่เท่าไหร่นะคะ อันเนี้ยจริงๆปรับได้ตามชอบเลยนะ ถ้าชอบรสเข้มข้นมากก็อาจจะใส่เยอะมากก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะยึดเอาตามที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวสองกิโลเนี่ย เราจะใส่น้ำซอสสูตรนี้อยู่ที่สามถ้วยตวงนะคะ ก็ตวงด้วยถ้วยมาตรฐานนะคะ นี่อันนี้นะคะ คลุกเสร็จแล้วก็เอาใส่กระมังอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ เอ็ม แรป แรปปิดเอาไว้ได้นะคะ ก็อยู่ได้ข้ามคืนเลยนะคะ อันนี้จะ confirm จากกล่องนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเซตแรกที่ทำไว้ คือทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าพอเช้าขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เนี่ยจะเห็นนะคะว่าเส้นน่ะก็ไม่ได้ติดกันเป็นก้อนนะนะ มันก็ยัง แบ่งกันเป็นเส้นๆอยู่นะคะ สามารถรับประทานได้นะ เหมาะสำหรับว่าใครที่จะทำไปส่งขายตามร้านต่างๆนะคะ
ในส่วนของลูกชิ้นเนี่ยเราจะผ่าครึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูได้ปริมาณเยอะนั่นเองเนาะ ก่อนที่จะนำมาใช้เราจะนำไปลวกสักนิดนึงนะคะ เทคนิคก็คือห้ามลวกที่น้ำที่เดือดเกินไปค่ะ ไม่อย่างนั้นพอเย็นตัวลงแล้วลูกชิ้นจะเหี่ยวนะคะ คือจริงๆลูกชิ้นเนี่ยมันสุกมาอยู่แล้วนะ เราแค่ลวกล้างเอาเมือกต่างๆออกเท่านั้นเองค่ะ พอลวกเสร็จแล้วนำมาพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็มาคลุกด้วยซอสก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพื่อให้ตัวลูกชิ้นเนี่ยมีรสชาติเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำพริกกากหมูค่ะ ซึ่งในสูตรนี้เราใช้วิธีง่ายๆนะคะ เราจะไปซื้อกากหมูแบบที่ติดมันมานะ แล้วก็เอามาสับให้มันละเอียดลงค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปผัดนะคะ พอพริกแกงแดงผัดกับน้ำมันจนขึ้นหอมแล้วนะคะ ก็ปรุงรสชาตินิดหน่อยตามชอบได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะ หรือถ้าเกิดใครชอบเค็มมากหน่อยก็อาจจะใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้นัวสามารถเพิ่มผงชูรสได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ หลังจากนั้นก็เอากากหมูที่เราสับไว้แล้วนะคะ ลงไปผัดรวมเลย ผัดแค่แป๊บเดียวนะ ไม่อย่างนั้นมันจะหายกรอบค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยได้น้ำพริกกากหมูเอาไว้โรยด้านหน้าของก๋วยเตี๋ยวแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายจริงๆค่ะ
ตามที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผมทำทิ้งไว้ตอนกลางคืนนะครับแล้วค่อยเอามาแจกในวันรุ่งขึ้นประมาณ สิบโมงเช้าก็อย่างที่เห็นครับว่าเส้นยังไม่เกาะกันเป็นก้อนและเส้นก็ไม่อืดเพิ่มขึ้นด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าใครทำไปแล้วมันพลาดเส้นมันเกาะกันเป็นก้อนไม่ต้องตกใจนะครับให้เราตักน้ำร้อนผสมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยแล้วคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็เอาน้ำร้อนอันนั้นนะครับมาพรมบนเส้นมาอีกรอบนึงเส้นก็จะแยกออกจากกันได้เองครับถ้ารสชาติมันจืดลงเราก็สามารถเติมน้ำซอสลงไปได้ครับอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเพิ่มเติมให้นะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะเรียนซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวให้ครบทั้งห้ารสชาติแล้วก็อยากได้เคล็ดลับว่าทำยังไงซอสจับเส้นได้ดีเรามีส่วนผสมลับบอกเอาไว้ในคอร์สด้วยใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้จากแอดมินที่แฟนเพจได้เลยนะครับวันนี้ผมมาทำโรงทานงานกฐินแจกก๋วยเตี๋ยวคลุกซอสไปเกือบสามร้อยห้าสิบกล่องและขนมปังขนมเบเกอรี่เช่นพายต่างๆรวมแล้วประมาณสามร้อยชิ้นซึ่งก็มีลูกเพจส่วนหนึ่งร่วมทำบุญมาด้วยเช่นกันนะครับก็ขอให้ผลบุญนี้ส่งถึงผู้ชมทุกท่านลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทุกคนได้บุญเสมือนได้มาทำด้วยตัวเองนะครับขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกๆท่านไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้นมีเงินเก็บไม่มีหนี้สินมีโชคลาภเงินทองเข้ามาทุกวันทุกเดือนทุกปีนะครับ